สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกท่าน สบายดีป้าลุงมาสมองสบอน พบพ้อกันเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องกับช่องน้องเอินพี่น้องนะ
อะไรเล็กอะไรแม่
จักอยู่ไสพี่น้องสิคุณตายเนาะพี่น้องเนาะ
ออกมานอกอีดำ
เอามันไปใช้ว่าแลนรีบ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 
มันไปเพื่อนบักตื้อ
หาบอกซื้อ
ไปยัง
มันไปบอกมันเมื่อ เขาจะไปยังอยู่ใส่อยู่หน้าไม่เท่ากัน
อยู่เฮือนสาวโพสีพี่น้องเลย บัดน้องซิโน่ก็มาบ้านนี้ตะ
สบายดีปะลูกลูกละว่าไงฉันนะ
บักยิ้มไปทางใดแล้ววะโอ้บักอึ้งนี่บ่อยากว่าน้ำมันดอกบักอึ้งนี่
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ปาดพากันมาอย่าง
มาลิน
มาเล่นพี่น้องเอ้ย
บนมาหาเอื้อยแต่เฮิงเลย
มาเล่นมากินบักพร้าว
ได้กินจากหมากมะพร้าวนะ
กินหน่วยหนึ่งพี่น้อง
อารมณ์มันมีตะ
โอ้
เอ้ย
กาพี่น้องเอ้ยมันบ่มีนวล
เด็กๆออกมาพี่ มักยุ่มก็สิบ่ได้กินเลยเนาะ
กินขนมกินขนมกินขนม
สบายดีปะลูกลูกละ
กินบ่ขนมนี่
สบายดีปะลุง
อันยกมือขึ้นลูกละเอาไว้
สบายดีลุง
ยังเฮิงอันนี้นะ
คือยิ้มกูเด้อ
ยิ้มเอ้ย
ยิ้มเอ้ยออกมาพี่ลูก สบายดีปะลูกลูกละไว้ไว้ เอาเถอะ
ไว้บาลุง
บอกปลาลุงนะแม่มาหามายัง
อีหยังคือใส่ส่งคาสันไหน
มาหามายังบอกเลยไหมลูก
มากินแบบข้าว
ว้ายอีหยังคือใส่ส่งคาสันให้คนบ่
จากหมักแนวนี้
มักแนวนี้
โอ
หมักนุ่ง้แนวนี้
มากินบักผ้ามาเล่นน้ำป้าสิ
สบายดีป้าลุงไว้ไว้อึ้งไว้ไว้ลูก ไว้ไว้ไว้
บอกนะมั้ย
ต้องชมเป็นอ่ะนี่ดอกอันนี้ว่าเป็น
อ้าย
มาเล่นน้ำป้าพูดสิ
บ่ได้มีฮอดผู้ไปเห็ดขอกเห็ดครัวเลยนะเพื่อน
สิ อ่ะนะ เอิน
งัวโฮมหน้ากูนั่นกูเสียไปไอ้งัวแม่พ่อซื้อไปออกรถนะออกเพชรรถนะ
งัวแม่น้องพ่อชีบ่ใครอยากได้
เออ ถ้าอยากได้ต้องการ
อีหยังมันคือมาโฮมแต่บอนเดียว
จำอันนั่งมาจะใช้ห้องข้างใต้เขาพันในแล้วเขา
อะไรมาจะเจอ
เอาเอาเอา
แล้วอะไร
อืม
เอา
พวกกูมาประจันเลย
โมเมนทั้งพาใหญ่เข้ามาแล้วแหละบ่
บ่ทันได้แล้ว
นะ
น่ะ
คือพากันปล่อยเลยจ้ะ
ข้าพเจ้า
เห็นยังดัง
เช้ากูน้ำมางัว
นี่นะ
ข้าพเจ้า
นะเนาะเนาะเออเนาะนาพจิแก่เสียขยาว
เสียงยังลูก
อะไร
มาบ้านแม่โพสีมันนี่มาบ้านน้องเอิญ สงสัยอันนั้นเพิ่นสิพากินข้าวกันยังเนาะมันนี่นะนะ
แกงเห็ดบดพี่เนาะ
กินเฮ็ดโบด
เห็นเห็ดบดอยู่ข้างหลังนี่
เอาบ่ทันมีเฮ็ดโบดมีเฮ็ดโบดอยู่พี่น้อง
อย่าปาก อืม
โอ้ย
บ่เคยเห็นบ้านอันนี้เคยเห็นพี่น้องเอ้ยปีนี้นะ
มาไม่เคยลบโกะมาที่เตะ
มึงแน่เป็นร้อยเป็นพันนะมึงเบิ่งกับคักแน่นาง
มันกำลังสิขึ้นมาอีกพวก
พี่พี่ช่างพี่
กระสร้างมันให้มันมาโฮมแน่
เอาไหลหูมาแล้วก็ไป
อันนะแล้วเกี่ยวเข่านะ คือมาไวจ้ะ บ่
เอามันแล้วเราไปอยู่ยัง
กูโทรหามึงเฮ้ยตึ๊ดตึ๊ดหือมันอยู่ไสเด้วะ
สบายดีไหม สบายดีเพื่อลูก
น้องพี่น้อง ผู้สาวนี่จังมาแต่ทางใด
สวัสดีพี่น้อง
โอ้ยเหี่ยงปากมาใส่
จะมาสิลบ <laughs> ปาน
ควาย ควาย
พากันมายังเด้บาดนี้บ่ดำ
สบายดีป่ะลุงจักมายังบ่ฮู้
มากินมะพร้าว
ว่าซาน
ว่า คอยขี้เดียดทรงผมเจะเด้เจ้าสิจงไว้ยังได้ลูกหลาเอ้ย
หล่อป่ะพี่น้อง
มันแย่หูน่ะไปตัดแม่
สิไปตัดอยู่ได้เมื่อ
หล่อทุนหล่อ
หล่อดำเขากันไปแตะมัดเขากัน
เขามาปอกกล้วย อยากเละอยู่แถวว่านอน
บ่จะเป็นศาสตร์เด้ผมจะในแง่หนาแง่หลังอยู่
พี่ที่แย่หูพี่ที่
แต่ขี่น้ำเพิ่นก็บ่ให้ขี่
ขี่เพิ่นขี่รถจักรมาบ่
โดยเพิ่นขี่รถจักรมาผู้ขาขี่รถไถเพิ่นก็บ่ยอมให้ขี่น้ำ
บื้ ย ผู้บ่าวคนหลักอายพี่น้องคนเป็นผู้บ่าวคนหลักอายคนบ่ให้ผู้เฒ่าคนนั้น
โดย
กันนะ จะได้กันได้ลูกไผ่เด้
ยืมข้าวป้าแป้เพิ่นกินพี่น้องผู้ขาก็เลยมาส่งข้าวให้เพิ่นแทนข้าวเพิ่น บ่เคยเห็นบ้านอันนี้ก็เห็นพี่น้องเดี๋ยวไปเหยียบ
ลูกหลานมึงไปกิน ลูกหลานมึงไปกินเต็ม
เอาข้าวมาส่ง
ไปชี้ไปเฮ้ยไปหาหมอหอยเรือไป
ขี้ข้านนั่นว่าแล้วบอกเนี่ยบอกเชื่อบอกว่าขี้ข้านขี้ข้าน
กูบ่จักหูมัน
ขี่ข้าโดนมันขี่ข้าตอนนี้พี่น้องเอ้ย
<laughs> มันลมหนาวเนาะก็บ่มันก็ย้านเด้อเนาะถืองูถือเหี่ยวเขาโกรธคือว่าหั่นแหละ
งูเลยสู่หัวจับเนี่ยกูไปหากินกามาเนี่ยนะเห็นงูเห่า งูเห่าเลยเนาะ
อู้
เป็นระยะในลม
บ่นี่แม่สาวสองคน
โอ้โห
คนมันหล่อทำไงได้อะ
โอ้ ยอย่าเนาะทานเด้อเนาะเลย
ไหนยัง ไงพักซี
ปลาได้ผักชี
เอาอยู่เรื่อยๆน้อยหนึ่งเรื่อย
เอาอยู่ลงไปถ่าย
ที่
โอ้ตกยางโบราณจ้ะ
เอาอยู่
ถ่ายเราจะหวานอันนี้แหละ
มาลูกหลานลูกยาง
เจ้ามือถ่ายห้าห้อยเหลือ
ใส่สู
จะถ่ายแล้วเข้าหวาน
ทุ่งยางนี่นะยิงบดพี่น้องมาส่งมายิงบด
ปาโท แม่น้องอันแม่น้องด้านที่เมื่อเห็ดชวนกับพี่น้องเอ๋ยเห็นในพักซี่
ว่านอยู่ซ่องปีกับบ่เบิด
บัดมันบายจกมันก็ได้น้อยหนึ่ง บายยังเลย
บ้านโจกกับเมื่อยพี่น้องเอ๋ยเดียวนี่นะ
บ่มีบ่
บ่
เขตประสาทยาอันโควิดนั่น
สิ คือบ่เฮ็ดนี่นี่บ่สวนน่ะ
จะมีต้นเบี้ยหุ่งเนาะ
บ่แล้วใกล้สระบ่นั่นเนี่ยนะ
เอาเนี่ยมาอ้อมเลยเนาะ
หัวป่าปลูกลูกมันจะไม่ไหลกันแล้วจ้า
ไปเอาอยู่ลุ่มกันจังนั้นเขามาลากว่าสิเฮ็ดแนวใด
อีเฮ้ยกูหาแล้วบ่มี
อีเอื้อย
หามาจีบปันกันก็มีนั่นได้น่ะข้างในน่ะดำในถุงอัน
อีเอื้อยทงยาง
เฮ้ย
มองดูอีเอื้อยไปหาทงยางนะพี่น้องเอ๋ย
นี่เป็นนั่น
เพราะนั้นในถุงอันน้ำตาลน่ะเขาเอามา
แต่เก้าเฮือนอีโพซีคือบ่อึดทงยางบ่เฮ้ย
ที่มันเป็นแพ็คเลยมันซื้อมา
อีเอื้อยไปหาทงยางเนี่ยอะไรเขาเรียนนี่นะ
เอา
เอื้อยหรือว่าน้องนี่
บอก
ป้าทงยาง
มันคือค่ากลางนี่เลย นี่
อย่ามาแล้ว ลงไปบ้านแต่ขี้ดินคือเก่า
จะแม่นซาด เสื้อบนนี้แนวไปเฮ็ดอีหยังก็อยากได้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยอีเอื้อยยังวะข้างในแต่อีนอกว่ามาอี เจดำนะพี่น้องเอ้ย
เจ๊ดำเพิ่นบ่ปลูกแต่ว่าปีนี้เพิ่นไปปลูกน้ำนองสาระเพิ่น
เอาไว้ไว้ในที่เล็ก
เพิ่นอันนั้น
เหลือห่างโอ้ยยาวหลาย
พ่อเลยนานหนึ่งเฮ้ย
เพิ่นไป
ว้าย
ยังลูกไผ่เพิ่นเมื่อแล้วบ่วานนี่
นานหนึ่ง
อย่ามันบ่ออกแม่
โอ้ยออกเลยของป้ามันชด
ว้าว
เจ้าน่ะพาน่ะปลูกอีหยังบ่
แม่น้องดำมาจิเมื่อปลูกมายุบเอายุบเอาพี่น้องเอ้ย
ยกเอาเบิร์ดซะ ยกเอา
บ่ได้กิโลโลฟาเอาสำนานหนึ่ง
ไปถึงมาไปเหี้ย
ในพักที่ในประกาศได้มึงบ่อยากได้ติ
อากาศตดอยู่
แม่กระโตดอยู่แล้วหันหดนะ
บ่เอาคำอากาศตด
โอ้ยโหดน้ำยังตดอยู่พี่น้องเอ้ย
ซื้อผักกาดเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าคิดเลิก
ซื้อประกาศได้พี่น้อง
พังลาวน่ะ
มันแหน่ดัง
มันหึน
ผักซี่ผักกาดโต๊ดผักกาดขาว
มันทึน
น้อยบ่
ผักหอม
หอมหน่อย
อีหยังคืออัน
จักน้อยหรือบ่น้อยเอาน้ำ ง่ายคือว่าเนี่ยนี่
แช่น้ำไว้
เอาต่อไป
โอ้ยใจแกเข้าไปก็โลดเดี๋ยวไปน้ำหลัง
พี่น้องเจดำว่าจะมากินอะไร
พักหอมดิกะเฮ้ย
คันเว้า
มาแล้ว
เบิ้งกูสิถอกออกกูบ่เอาหรอกกูสิถอกกัน
โอ้ย
ปั่นกันเด้อ
แบ่งกัน
น่ะ
ท่านผู้ชมตอนนี้เกินยากหัวบักบัวเนอะ
ขอน้ำหนึ่ง
ว่าใช่
แม่น้องเอิญเห็นยังซัวนะเห็นปะละบาทนี่
มันรีบไปเธอ
ก่อนโลด
อย่าไปลอกมันอย่ามันอย่ามัน
หาจีหอยกินแล้ว
แม่น้องเอิญหานะซู
รีบก็มี
นี่มาได้น้องแม่น้องเอิญสิเอาผู้เดียวอีกแล้ว
เห็นหยังก็
ก่อนเนี่ยอันนี้ อุ้ยเขาสิเอาเบิด
อย่าไปปลูกอีหยังกระโดดแท้
โอ้ไปปลูกมือไว้อะไรจากนานหนึ่งก็10นาน สิบด
ปักตีนี่
พักหลายหลาย
เบิ่งกูจะเอาไว้อยู่ตั้งนานไว้ปลูกกันอันนั้นอยู่
เฮ้ยตัวจะเอาไปใส่บ้านตัวบ่อึดตัวก็ยังเอาบ่
ใช่
ตัวน่ะ
ป่านไม่ใช่ที่นี่บดบวช
เอาว่าอันมึงอันนั้นประตุย
บ้านประตูก็เลยส่งนาน
แล้วมาเลือกก็อีแหละ
เดี๋ยวนั้นมาที่เตะบอกกูเหลือมาจู
เออ
เอออยู่ได้เลย
ขอบใจละลายๆจ้ะ
กูปลูกแล้วกูแห้งกูจะกิโลโลผ้ายัง
เพิ่นย่าน
อันนี้กูจะไปบานสุดซองอันนี้นะกินเบิดแล้วกูจะบาน
อันบ่เพิ่นบ่
โอ้คงเฮากินหนองคนจังหวัด
มันกินเบิดแล้วเฮากระจงเมียนแต่เอาแนวมันบานนี้เฮากระวานรุ่นนี้น้ำล้างอีก
เอาไปลูกมัน
เอออุ่น
หวานไปลูก
เกินจะเรียน
มันจะได้ มันจะบ่เป็น
พากันมาห่อมาแห่โดยเฉพาะว่าเดี๋ยวนี้นะ
อุ้ยห่อนี่บ่ได้แล้วได้พี่น้องยังจะขึ้นน้ำบักพร้าวอีกได้
เดี๋ยวเอ้ยปั่นก็ได้เฮ้ย
บัดเมื่อ
ได้แต่กาบมันเมื่อก็ยังดี
โอ้ย เจ๊ เอ้ยเอ้ยเอ้ยต้องขึ้นแล้วต้นหนึ่งเลย
มึงแม่ไอ้ แม่เอิญ อามาดูศาสตร์นะเอาลงไปให้ร้านหน่อยข้านนะ
โอ้ยร้านหน่อยจะข้ามสิ ร้านหน่อยย่าง
ร้านหน่อยมีแอลบ่
เออพออุ้มหวนเนี่ยโห
ห้ามหุงมาตำเลย
เอาไว้
ละน้องละทำเลย
ฮะละฮานอู่ให้มันหัน
ห้ามหุงมาตำ
ท่านไหนนอนได้ลูกแต่ดึก
ห้ามหุงมาตำ
เฮ้ย
กูสิลงปลูกผักนะกะซู
ลงมือรถไหม
แดดเสียงพระบ่เอื้อยใหญ่
โอ้ย ตอนเช้าก็จังปลูก
บ่แล้วมันในวันอาทิตย์ปลูกเอาหัวมัน
โทรเจดำมากินเพลินน่ะนะ
เจดำไผสิพามาวันนี้ย่าง
ฮัลโหลฮัลโหลเจ๊ดำ
ย่าง
ไปดำย่างแล้วบัดนี้
มาหาเพชรแม่ข่อยมีเลือดที่เบานะ
อันมามื้อนี้นะบ่ได้นัดกัน
ผู้ใดซองนานที่บ้านนั้นปลาบูปลาบูให้
บ่ได้นัดกันมามื้อนี้นะ
น้ำมันรถไปเกินหลาย
เพิ่นว่าเอาเกี่ยวเขาแล้วมากินเพิ่นนะ
<laughs>
สีดำนะ บ่กินแต่เพ้อพี่น้องเอ้ยสิพาไปหาพี่อ้าย
เอก
น้ำมันรถขึ้นหลาย
เบิ่งหาเฮ้ย
แห้งก็อยู่ผู้เดียวซ้ำ
โอ้ยได้ทะนานไปเลย
พี่น้องเขาก็สิได้เก็บภาพเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ
แต่ก็ลายก็บ่เอาลายน้ำเพิ่นดอก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง
มาปลูกที่ มันบริบู
เอานานเดียว
เอินเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดประการ
บ่ได้
เอามานำปลาบูได้ช่องนาน
ใดก็ กราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ
ได้แนวเลยแหละ
คลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องสบายดี
จะไปดี พี่น้อง